อย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยไอ้เจ้าเออเฟรดดี้อย่าทำฉันเลยนะ
เอ๊ะนั่นมันข่าวอะไรเอ๊ะ ข่าวอะไรวะหน้าแปลกๆจริงๆเล่าอะไรเนี่ย ข่าวอะไรเนี่ย
เออ
ก็บอกว่าเอ้ามันคือเฟรดดี้เหรอ
บินไปแล้วอ่ะ
ไอตัวนี้มันกำลังบุกโลกเหรอฮะ นี่มันคือข่าวเฟรดดี้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย แล้วก็ต้องป้องกันตัวแหละบางที มันก็อาจจะเข้าบ้านเราได้เนี่ยแล้วมันก็จะมาฆ่าเราทันทีเอออย่างที่ในข่าวเขาพูดนะถูกมาก เฮ้ย ไปดีกว่าเราไปซื้อของก่อน เอ๊ะเขาทำอะไรกันนะ ไปดูสิ เฮ้ย ตอนนี้เราได้รับข่าวด่วนว่าเออเฟดดี้บุกโลก ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยไอ้เจ้าเฟดดี้เนี่ยมันเดินไวแถมมันจะมาเข้าบ้านเราได้ทุกเมื่อ ต้องระวังแล้วเขาบอกว่ามันอยู่ในหมู่บ้านนี้ด้วยสิ เราจะต้องระวังตัวให้มากเลยนะ เฮ้ย แต่ยังไงเราก็ต้องระวังให้ระมัดระวังให้ดี การที่เราออกมาเพ่นพ่านแบบนี้จะมีโอกาสสูงที่จะตายได้ง่ายขึ้นเราต้องระวังด้วยนะ ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรข้างหลังนะเดินไปดีกว่า เอ๊ะ อ่ามาอะไร อะไรเหรอ เอ๊ะข้างหลังครับช่วยด้วยไอ้เฟรดดี้มาแล้วไหนเหรอไหน นั่นไงเฮ้ยระวัง โอ้โอ้ มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฉันดีแล้วเออมาด้วย โอ้ไม่ มันจะมาหาแล้วยา เฮ้ยว้า เออ เออแกจะมาทำอะไรกับมนุษย์เนี่ยแกนี่มัน ชั่วจริงๆเลย แต่เบื่อโอ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยมันมีพวก สัตว์บ้าบออะไรเนี่ยมาบุกโลกของเราเออแกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอ ไม่เอาหัวฟาดทีเดียวก็ล้มแล้วเออโอ้ พื้นที่ฉันเออขอโทษที เราต้องทำ เอ้ยยิงไม่โดนเอ้ย เอ้ยปวดหัวจังวะ ถีบอีกรอบนึง เออ เออขาฉัน เอ๊ะเอ๊ะ เออ เออ เออตาย จะบุกโลกนี่ เออ เจ้าไททันใช่ไหม ฉันรู้จุดอ่อนของแก จุดอ่อนของแกก็คือตรงขา ฉันรู้แล้ว คนเพื่อนๆฉันมาบุกหลายรอบก็ไม่สำเร็จก็ต้องเจอแกงี้แหละ จุดอ่อนของแกคือขา เห็นไหมล่ะล้มเลยอ้า ตีลังกาเหยียบ หัวปากเฮ้ย รอบนี้เฟดดี้ไปด้วยเฮิร์ตปากเลย เฮ้ยเออ ไงล่ะ สู้ฉันไม่ได้หรอกไททันรอบนี้ <laughs> เดี๋ยวฉันเรียกบรรดาเพื่อนๆฉันมาก่อนมาเลย ทุกคนมานี่เลยมาบุกเลย จับตัวไททันไว้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยช่วยด้วย ฉันล็อกตัวมาแล้วเออเออกลับตัวไม่ได้เออ เออ เออ เฮ้ยฉันจำได้อยู่ว่าฉันมีเพื่อนอยู่ เจ้าไททันโครงกระดูก ว่าไงเพื่อนเอ้ย ใครมาทำเพื่อนฉัน เอ๊ะ แกคือไททันโครงกระดูกงั้นเหรอ แกจะมาช่วยเพื่อนแกได้งั้นเหรอ เพราะฉันมีตั้งสี่คน แกจะไปทำอะไรฉันได้อะเฮ้ย ฉันรู้ข่าวนี้ฉันก็เคยเห็นเหมือนกัน มันคือข่าวเฟดดี้ไอ้เฟดดี้ใช่ไหมจะกระตายแน่อ้าวฟู ชิด